Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบสองนะครับ มาทำมาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับผม จะมี ฮานอย พิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับ เป็นสูตร สอง ตัวตรง เป็นการคำนวณตัวเลขนะครับผมเป็นการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรงนะครับ ซึ่งผมคำนวณไปแล้วนะครับทั้งสามหน่วยนะครับผม ทั้งปกติพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดให้เน้นๆเลยนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับ พิเศษ สองสาม สามสอง ปกตินะครับ แปดเจ็ด เจ็ดแปด วี ไอ พี หนึ่ง เจ็ด เจ็ดหนึ่ง ที่เน้นๆนะครับที่ผมชอบนะครับผมชอบนะครับ เป็นการส่วนตัวนะครับผมชอบนะครับ ชอบหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ทุกหน่อยเลยนะครับผม น่าจะมาสักหน่อยนะครับ ที่ผมชอบนะครับ น่าจะมาสักหน่อยนะครับ ส่วน ส่วนทีเด็ดอยู่ที่เลขเด่นเลขวิ่งเลขรูทนะครับ เลขเด่น เด่นหนึ่ง เลขวิ่ง ทีเด็ดนะครับอยู่ที่เลขวิ่งนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ทุกน้อยครับทุกหน่อย งวดเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเข้ารูทสี่วิ่งสี่นะครับทั้งปกติและ วี ไอ พี นะครับ สมาชิกหลายคนถูกไปเยอะนะครับถูกเกือบถูกทุกคนนะครับที่ดูคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับนี่คือเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สุดท้ายฝากกดติดตามช่องน้องชายด้วยนะครับทินกรอ้อนอิงนะครับผม ฝากกดติดตามช่องน้องให้ด้วยนะครับช่องหลักของผมก็คือ ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับ ส่วนช่องนี้ช่อง วาย โอ สามสิบ จะเน้นหวยลาวกับหวยรัฐบาลนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ